ทำนมทำอะไร
ครับ
เดี๋ยวนั่นตก
ทุกคนครับ ไอ้นี้นะครับไอ้ที่ทุกคนเห็นนี้นะครับอันนี้มันคือไม่ใช่หญ้านะครับคุณ
ยาสมุนไพร
อันนี้มันคือยาสมุนไพรนะครับ คนที่ว่าคนมอแกนเขาใช้ทำยานะครับ อันนี้คือ จริงๆอ่ะทุกอย่างที่ผมเห็นเนี้ยตอนที่ผมเด็กๆอ่ะผมคิดว่าเป็นหญ้าหมดเลยนะแต่คุณเชื่อไหมครับว่าคนมอแกนอ่ะสามารถที่จะเอาพวกนี้มาทำเป็นยาสมุนไพรได้นะเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือใช้ฝนแล้วก็มาใส่ในแผล แล้วก็อันนี้คือใช้ทำยาต้มยาพวกเขาบอกว่ารักษาโรคไทรอยด์รักษาเบาหวานนะอันนี้คือก่อไฟแล้วคนว่าจะต้มทำยาแล้ว นี่คือ ความคิดภูมิปัญญาของคุณนะ
โอเค
มอแกนใช่ครับมอแกนครับ ทุกคนครับ อันนี้คือหมู่บ้าน ของชนเผ่ามอแกนนะครับ เขาจะอยู่แบบว่าติดกันแล้วก็อยู่ กับทะเล โกงกางครับข้างหลังก็จะเป็นป่าโกงกางเป็นทะเลนะ ทั้งหมดก็มีประมาณ50หลังนะ อันนี้
สูงหลาย
เราจะก่อไฟต้มนะครับเพราะว่าต้มทำยาเลยอันนี้
ต้มสมุนไพรนี่แหละ
ใช้ทำยาได้ครับ ยาประจำเดือนอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ต้องต้มนะเอาไว้ขึ้นเยอะๆได้เลย
อ๋อคือแบบ พอใช้ทำยามาแต่ไหนแต่ได้นะ อันนี้คือหยอดได้ครับนี่หยอด
ไอ้นี่เดี๋ยวเขาเรียกภาษาหมกเกนแต่ว่าหมกย่านี่ไอ้ อะไรเลยเขาเรียก
ที่อยู่ตามสนามบอลเหรอ
จ้ะ เพราะว่ามันรวมกันซึ่งมี ไม่ตรง
อันนี้คือนะเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นใช้ทำยาเบาหวานนะครับ
เรียกว่า
อัน
ปลา อะไรปริงอันตรงปริงอะไร
เออที่ว่า
พุงพิงใช่พุงพิง
นะเป็น นี่
บอกว่ามันนั่นเราเพียปีน้ำพระนั้นนะบอกมัน
ใช่ มันลูกมันจะซุกกินได้ในพุงพิงพุงพิงใช่
ลูกมันนี่ แต่ว่าไอ้
เคยกินลูกมีกบไฟเผาอย่างนี้อันนี้คืออะไรครับอันนี้ที่
แก้ติดแก้อะไร
อ๋อนี่เราตัดคาบอ๋อ
นั่นได้ว่าพอเวลามันได้มีติดมีอะไรไปว่าตู้สมมติว่าตู้แค่ภาพ
พี่อันนี้อยากรู้ว่าปลูกไหมอ๋อมันขึ้นเองอันนี้เอาใจปลูกไหม
ขึ้นเองมันขึ้นเอง
อ๋อ
แต่เนี้ยเอาอย่างนี้แปลว่า
ต้ม
ต้มกินน้ำมันต้มกินน้ำมันแก
อืม
กินน้ำแล้วแกนั่นแหละ
อ๋อ
แร่ เป็นแร่แต่ว่า เป็นน้องงั้น
ครับ
เนี่ยเยอะ
เดี๋ยวเอามาใส่ในแผลอ๋อ
ยาปุก
ทุกคนครับ
ยัง
อันนี้นะคือเขาบอกว่าเขาจะใช้ทำยานะครับยาอันนี้ใช้ทำยาอะไรครับอันนี้
เที่ว่าเขาโตมันนั่นมันเป็น
ไอ้ นั่นเยอะไอ้นั่นพวกแร่เป็น
ข้าวมันเป็นเพียง
อ๋อ
แร่เป็นน้องงั้น
คือ อันนี้คือทำมันใช้ทำยาได้ทีนี้
ยาต้มก็มี
ยาต้มอ๋อ
ต้มไอ้นั่นปรุงงั้นเนาะอะไร
เอาพูดมองนั่นหนังไอ้แม่
ไอ้นั่น เยอะไอ้นั่น
เออ
ไอ้นั่น
อืม
พวกแร่เป็นน้องแร่
อืม อันนี้ก็ก่อไฟนะจะทำยา อันนี้คนถ้าอันนี้คือต้นเบนะคนต้นเบคือตอนเด็ก ที่ว่าคือใช้กินลูกของมันครับและเพิ่งรู้นะครับว่าอันนี้เขาใช้ทำยาได้ อันนี้ใช้ทำอะไรครับพี่อันนี้
เอาละมาได้ละ รากของมันนั่น
อ๋อรากต้นเบ
เออรากต้นเบ
อ๋อ นี่รากต้นเบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ เอาราก
อันนี้เอามาวางตอนใหญ่ ตอนใหญ่ต้องขุด
อ๋อ ต้องขุด
เออ ต้องขุดเอารากมันแล้วก็มา
ไอ้นี่ยาไตใบชาทำอะไรครับอันนี้
ไอ้ต้ม ต้มกินน้ำเหมือนกัน
ต้มกินน้ำ ไอ้นี่ผักเสี้ยนผีเคยเห็นรู้จักอยู่
อันนี้ต้มแก้ขี้หลวน ภาษาบ้านๆ เราแก้ขี้หลวน
ท้องร่วง
เออ นั่นแหละ
แต่ว่าไอ้นี่คือว่าเขาไปตากแห้ง ซึ่งทำเป็นหม้อน
ตากแห้ง
นุ่นไหลลม คน อันนี้ที่เห็นอยู่มันไม่ใช่หญ้านะ มันคือยา ยาครับ
เป็นยา เป็นยา
ยาภูมิปัญญาชาวบ้าน คนมอแกนนะคน คือบาง คือผมยังไม่รู้เลยนะ บางทีอ่ะคนทั่วไปอาจจะมองข้ามแล้วนะ
ยาที่ว่าเราเดินเราอะไรนี่แหละมันเป็นยา
ใช่ ใช่
เป็นยา แต่ว่าบางคนมันไม่รู้ส่วน
ไม่รู้
ไม่รู้ส่วนประกอบ
เอ๊ะ ไอ้คน ไอ้นี่คืออะไรครับอันนี้
โอ้ย นั่นมันเป็นพระหลวงพ่อเชม คุยเนะไว้ เป็นฝีเป็นโหน่ง ไอ้นี่
อันนี้เคยเห็นครับ เคยเห็นเป็น
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่ยังบางแห้งนั่น
ครับ
ไอ้นี่มันเป็น
ส้มป่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้อยช้าง
อ้อยช้างอ้อยช้าง
ครับ
อ๋อ
อ้อยช้าง ไอ้นี่ข้าวช้างแห้ง ช้างกินมด
อ๋อ
ไอ้นี่ยาแก้ชัก
ครับ
แก้ร้อนใน ลมบ้าหมู ได้หมดเลย ไอ้ตัวนี้มันหายาก ไอ้ตัวเนี้ย
อ้อยช้างเนี่ย
อ้อยช้างตัวมันจะเป็นตับเป็นลิ้นล้วน ไม่เป็น ไม่มีน้ำตัวนี้
นึกว่าส้มป่อย นึกว่า <laughs> ส้มป่อย นี่คือต้มรวมไหมพี่นี่ ต้มรวมไหม
ไม่
แยก
ไม่ อันนี้ไม่ต้องต้ม อันนี้รูด รูด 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 เพราะว่ารูดใช่ไหม พอรูดเสร็จแล้วเอาเปลือกไข่ไก่ที่ว่าอยู่ในเกาะไข่อัน
ครับ
เอามีดทองมาตำ ตำ ตำ ถ้าไม่ตำก็ได้ รูดอย่างเดียวนะ พอให้ทางนั้น ให้น้ำใส น้ำใสให้เด็กกินสักแก้วนึง นอกนั้นให้อาบเลย แล้วเพราะว่าวันออกไปจับขึ้นเลย หายขึ้นเลย ยานี่สุดยอดเลยยานี้
นี่ครับ นี่ต้มยานะครับ ยาต้มก็จะสุกแล้ว ใช้ทำอะไรครับยานี้ ยาแก้อะไรครับอันนี้ นี่ยาใช้แก้อะไรครับนี่ แก้
ยาเบาหวาน
ยาเบาหวานก็ได้
อันนี้แก้เบาหวานนะ นี่ครับ
แก้นั่นก็ได้ลูก ไข้ปลาทูก็ได้
เอาทุกคนครับนี่ อันนี้ยาต้มนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ นี่ยาต้มนะครับ ยาต้มเสร็จแล้ว จะได้กินยาต้มแล้วครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ มากินยาต้มกันทุกคน
คนละแป๊ก คนละแป๊ก
คนละแป๊ก
โรคเบาหวาน
ใช่ครับ ผมแก้โรคเบาหวาน
เป็นโรค เขาเรียกว่าไข้ปลาดูก็ได้
รักษาได้หมดคน
รักษาได้ ลูก
ลองดูนะ
นี่ทุกคน นี่คือยาสมุนไพรนะครับ ที่ต้มมาจากพืชนี้นะครับ พืชที่เรามองข้าม เราคิดว่าเป็นหญ้านะครับ จริงมันคือสมุนไพรนะทุกคน เดี๋ยวจะชิมดูนะครับ รักษาโรค ขมมาก ขมมากครับทุกคน ขมมาก ขมมาก
ขมมากๆ เลย
รอด้วย คือต้ม ต้องใช้เกลือด้วยใช่ไหม ปกติต้ม
ใช้เกลือ
ขมมาก นี่พี่บักเคยกินไหมครับ นี่เคยกินไหมครับ
เคย
ขมมากครับทุกคน แต่บอกว่าหวานเป็นลม ขมเป็นยา โอเค กินให้หมด
กินทีละนิด ทีละนิด ทีอิด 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 ถ้ากินทีเดียวเลย เอ้ย
ไม่ต้องหายใจ
ไม่ต้องหายใจเลย
ใส่เกลือหน่อยนึง
ใช่ ยาสมุนไพรชั้นดีเลยครับทุกคน
ขม
ขมมาก
แก้ความดัน แก้ความดัน แก้เบาหวาน
อ๋อ แก้ความดัน แก้เบาหวาน
ไข้ประดู่ก็ได้
ไข้ประดู่ก็ได้ พวก
แก้ทับฤดูอะ
แก้ทับฤดู อ๋อ ทับฤดู ไข้ทับฤดู เดี๋ยวจะกินให้หมดเลย